ชาเลนจ์หม่าล่าชามยักษ์ สิบกิโลนะฮะ อันนี้กินหมดภายในหนึ่งชั่วโมง กินฟรีแถมได้รับหมื่นหนึ่งไปด้วยนะฮะ มีแววครับพี่ มีแววอยู่ฮะ
มีแววมีแวว มีแววว่าไม่หมด
ตอนนี้ผมทำนายอนาคตไว้สองแบบนะครับผมมีลุงหยิกเสียตังค์ครับกับคุณเสียชีวิต
ผมว่าลุงหยิกเสียตังค์อ่ะไม่มีนะ
อืม
อื้อหือ
ตอนนี้เราอยู่ที่ธงธงหม่าล่าบางแสนนะเป็นร้านใหม่ของลุงหยิกนะครับอยู่ตรงข้ามสเต็กลุงหยิกของบางแสนเลย
ร้านนี้นะฮะเป็นร้านหม่าล่าแบบชั่งกิโลนะฮะแล้วราคาขีดละแค่ยี่สิบเก้าบาทนะฮะไม่ว่าจะเป็นผักจะเป็นเนื้อสัตว์หรือเป็นอะไรนะฮะคือยี่สิบเก้าบาทหมดกินหนึ่งกิโลก็แค่สองร้อยเก้าสิบบาทแค่นั้นนะฮะมันจะชามใหญ่ขนาดไหน
อ่า
เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า
อ่าเข้าไปดูหน้าตากันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ
เริ่มตักเลยนะฮะธงธงหม่าล่าขีดละยี่สิบเก้าบาทจริงๆนะแล้ว
นี่โป้งโป้งนี่ขีดละยี่สิบเก้าหยิบได้ไม่อั้นด้วยแต่คิดเงิน
เออคิดคิดเงินนะ
<laughs> หยิบได้ไม่อั้นแต่คิดเงินนะ
เฮ้ยแต่มันมันดีนะปกติอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพที่นนทบุรีอะไรเงี้ยมันมันจะมีแบบเป็นเนื้อสัตว์อ่ะสี่สิบเก้าผักอ่ะยี่สิบเก้าอะไรเงี้ยแยกราคากันแต่ว่าที่นี่คือมันรวมมาหมดเลยมาเริ่มคีบกันเลยดีกว่า
อ่า คือแยก อ่ามาครับ
โทษนะครับไม่ต้องคีบนะครับ
ทำไมครับ
แล้วจัดให้เลยสิบกิโลแล้วไปเลยหมื่นหนึ่งถ้ากินหมด
challenge เหรอพี่
challenge สิครับ
สิบกิโล
สิบกิโล
อันนี้หมื่นหนึ่งจริงๆ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งจริงๆครับ
<laughs> เงินอยู่นี่
ถ้ากินหมดสิบโลไม่ต้องตักวางวางวาง
พี่ครับ งั้น
วางเลย
วาง
ผมไปงั้นผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
วางวางครับวางครับ
เอ้ยปั้นมาที่มาที่
อ๋อ
อ๋อคือมันมี challenge อยู่เหรอครับพี่
ต้อง
ใช่ครับมี challenge ครับ
อ่ะกติกาเป็นไงบ้างฮะ
แล้ว
กติกาก็คือว่าของชั่งเนี่ยก็คือก็จะชั่งตามเนี่ยทั้งหมดห้ากิโลรวมน้ำซุปด้วยเป็นสิบกิโลถ้าไม่หมดก็จ่ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอ้ยคุ้มนะเพราะสิบกิโลมันเท่ากับสองพันเก้าร้อยบาท
เออใช่พันสี่ร้อยห้าเออลองก็ได้
งั้นลองไหม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ครับ
ลอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ว่าพี่นัดก็อยู่ที่ร้านทำไมถึงขายมาเปิดร้านนี้ทำไมขายถูกจัง
ครับ ทำไมขายถูกจังเพราะเพราะด้วยราคาเนี่ยมันเข้าถึงคนง่าย
อ่ายี่สิบเก้า อ่า
ด้วยราคาเข้าถึงคนง่ายแล้วก็ ด้วยวัตถุดิบที่เรามีเจ็ดสิบกว่ารายการเนี่ย
อ่าครับ
ทำให้เข้าถึงคนได้ง่ายอีกเหมือนกันเพราะว่ามีตัวเลือกเยอะไม่ว่าจะเป็นผักเป็นเส้นหรือจะเป็นพวกลูกชิ้นพวกเนื้อหมูเนื้อวัวเอ็นวัวลูกชิ้นอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่าโอ้โหคือครบมากตั้งแต่ร้านแรกที่พี่นัททำสเต็กลุงหยิกก็เป็นสเต็กมหาชนอยู่แล้วนะเขาเรียก
ก็เป็นสเต็กที่ในราคาจับต้องได้
อ่าที่ทุกคนกินกันหน่อยเปิดที่ไหนก็ปังที่นั่นอันนี้ขายแฟรนไชส์ยังครับขอซื้อหน่อย
ใช่ ขายแฟรนไชส์แล้วครับ
เอาทงทงหม่าล่านะ
ตัวหมาล่าขายแฟรนไชส์ครับ
อ๋อขายแล้วเหรอครับ
ขายแฟรนไชส์แล้ว
ขายแล้วครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวที่นนกันไว้ผมที่หนึ่งแล้วกัน
อ่ะ
ได้เดี๋ยวจองให้
อย่าอย่าให้ใครไปเอานะแล้วผมผมมีคำถามอย่างนี้ผมเห็นมี
เดี๋ยวจองให้ถึงที่ครับ
station ท่านน้ำจิ้มด้วยปกติร้านหม่าล่าพวกนี้น้ำจิ้มก็จะคิดเงินเพิ่ม
ครับ
อันนี้คิดเงินเพิ่มไหมฮะ
ฟรีครับ
ฟรีเลย
ฟรี
น้ำซุปฟรีน้ำจิ้มฟรี
อ่าขีดละยี่สิบ
อ่าเลือกได้เลย
ในราคาขีดละยี่สิบเก้าบาท
เก้าบาท สองร้อยเก้าสิบไม่คานออกจากร้านก็แย่แล้วสองร้อยเก้าสิบหนึ่งกิโลอ่ะ
ครับ ครับ
โอเคได้ครับงั้นพี่เอา
ครับ
challenge ออกมาเลยฮะ
ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เก็บใส่กระเป๋าก่อนเลยอ่ะคืนไปก่อนคืนไปก่อน
คืนก่อนคืนก่อนยังไม่ได้
เดี๋ยวให้ดูปริมาณจานยักษ์ที่เขาเตรียมให้เรานะฮะอันนี้คือลูกชิ้นนะฮะลูกชิ้นทั้งหมดสองกิโลวะฮะไหนลองชั่งให้ดูสิสองกิโลจริงไหมสองกิโลกรัมเป๊ะๆนะฮะแค่ลูกชิ้นนะฮะแล้วก็นี่ผักกับเนื้อสัตว์อีกสองกิโลเดี๋ยวเราชั่งให้ดูหน่อย หนึ่งจุดเก้าแปดห้าก็เกือบสองแหละก็คือประมาณสองกิโลนะฮะก็คือทั้งชามจะมาเป็นชามใหญ่ๆเลยสิบกิโลเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินหมดไหมนะ โอ้โห แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับยังไม่ทันได้ record เลยครับแป๊บนึงแป๊บนึงเดินกลับไปกันเดินกลับไป รอเล่นครับรอเล่น โอ้โห โอ้โห โคตรหนักจริงๆดูปริมาณ
บ้าแล้ว
หนักมากอ่ะ
อันนี้ไม้ตีกลองครับ
อันนี้คือ อันนี้ไม้ตีกลอง
ใช่ครับ
ให้ให้มาคีบกิน
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โห หมดนี่ได้
อันนี้ผักผักไม่ต้องกินนะ
ผักไม่ต้องกินอ่าครับไม่เป็นไรมันมันแค่ผลน้อยเลยครับ ถ้าลูกชิ้นไม่ต้องกินได้ไหม
นับ เอาแค่เครื่องน้ำซุปไม่ต้องหมด
น้ำน้ำซุปไม่ต้องโซนเอาแค่เครื่อง
เอาแค่เครื่อง
ให้ดูจัดเต็มมากโอ้ยเจี๊ยเหตุกับผม
เห็นแล้วช็อกแป๊บ
โอเคได้ครับเดี๋ยวลองกินดูครับ
มีมีคนมาทำยังพี่
มีครับ
มีแล้วครับจบไหม
ไม่
ไม่หมด
ยังไม่
<laughs> ยังไม่มีใครทำสำเร็จนะ challenge นี้
โอเคได้ครับอันนี้เรากินโคลานเดี๋ยวมีของคุณอีกอันหนึ่ง
โอเค อ่าสองหมื่นกลับบ้านชิวๆเลย
โอเคครับ
ครับผม
มาแล้วนะฮะ challenge หม่าล่าชามยักษ์สิบกิโลนะฮะอันนี้กินหมดภายในหนึ่งชั่วโมงกินฟรีแถมได้รับหมื่นหนึ่งไปด้วยนะฮะ
อืมก็วันนี้เราไม่ได้จะเน้นแบบว่าต้องหมดในหนึ่งชั่วโมงเอาแค่หมดก็พอแล้ว
อ่าหมดก็พอดีกว่า
ใหญ่ขนาดนี้เราก็จะได้ลองชิมรสชาติด้วย
ตัวน้ำซุปที่เราเลือกเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะเป็นคอลลาเจนหม่าล่านะฮะเพราะไม่เคยเห็นที่ไหนเป็นเหมือนคล้ายๆทุบทงคัตสึผสมแบบทุกเออหม่าล่า
ผสมหม่าล่ามีความเผ็ดเข้าไปหน่อยนึงอะไรอย่างงี้เอาลองเลยนะเรื่องรสชาติช่างมันปริมาณตอนนี้
อ่า จับ โอเคลองจับเวลาก่อนหนึ่งชั่วโมงนะ
อ่ะพร้อมแล้วจับเวลาได้เลย
นับถอยหลังนะครับสามสองหนึ่งไปครับ
ลองเลย
อืม
อือหือ
เลือกคุณไม่ถูกคือเยอะมาก เฮ้ยแต่ลูกชิ้นอร่อย
อร่อย
อืมลองน้ำจุ้มน้ำจิ้มของเขานะฮะไม่เห็นด้วยใหญ่ขนาดนี้ คนน้ำจิ้มคือดี
เฮ้ยเขาลูกชิ้นเขาหลายแบบมากจริงนะ
อืม
อันนี้ข้างในเป็นไข่ปลา
อืมอืม ดีโม่ดีโม่ฮะ เฮ้ยดูเต้นมา นี่ฮะเต้น แต่กินเครื่องก่อนนะ
ผมไม่กล้าดูเลยแม่ง
ลองที่เต้นที่รำซุปเข้าไปแล้ว เขาเต้นหนึ่งกิโลใช่ไหม
อืม
อันนี้คือยี่สิบก้อนเหรอ
แล้วมันมีแบบพวก เนื้อแผ่นจริงๆอ่ะพวกหมูแผ่นเนื้อแผ่นเนี่ยนุ่มมาก
อืม
อื้อหือ เอาอันนี้ออกก่อนนะเขาบอกว่าไม่ต้องกินผักนี้ มันเกะกะแหละมันตักยาก
เอาผักออกก่อนเขาบอกผักไม่ต้องกินตกแต่งจานเฉยๆไอเราก็ใจตู้แล้ว
ห้านาทีผ่านไปนะฮะตอนนี้
ผ่านไปห้าทีแล้วฮะ
อ่าเฮ้ยหมดไปครึ่งนึงแล้ว
ครึ่งบ้าครึ่งบออะไรครึ่งกระเพาะผมแล้วเนี่ย
ก็ปวดแก่อันหนึ่งอันใหญ่นะ
อืม กินจริงจังแล้วมันได้หมดหมด
อืม
บูแล้วบอย
เฮ้ยมีแววอ่ะมันมีแววว่าจะอิ่มฮะ
เจ็ดนาทีผ่านไปนะฮะเริ่ม
น้ำซุปเขาอร่อยอยู่นะ
น้ำซุปอร่อย
คุณเชื่อไหม เป็นหนึ่งกิโลอ่ะ ต้มเป็ดอ่ะมันกลายเป็นสามกิโลเว้ย
ใช่
เมื่อกี้ปั้นบอกผมนะฮะว่าให้กินเป็นก่อนเดี๋ยวเป็นอืด ก็เป็นการวางแผนที่ดีนะ
อืมมีแววครับพี่
มีแววอยู่ฮะ
มีแววมีแวว มีแววว่าไม่หมด <laughs> ผมว่ามันต้องมีชามมาแบ่ง
อืม
ให้มันรู้ปริมาณแบบเหลือข้างในแล้วค่อยตักเพิ่ม
อืม
กินอย่างนี้ไม่มีทางหมดหรอกผมว่า
อืมอืม
อาจจะปรับแผนการกินเขาเรียกการกินแบบมียุทธศาสตร์
มา ดูปริมาณที่เหลือแล้วนะฮะตอนนี้สิบหกนาทีเย็ดเค เฮ้ยก็ไม่เยอะมาก เฮ้ยอันนี้เอาอยู่ก็พอเอาอยู่
พวกมีอนาคตนะเนี่ย
ผมอะ
โอ้โหมันค่อนข้างชิวเลยนะดูจากปริมาณ
ค่อนข้างจิ๋ว <laughs> ผมแบ่งออกมาเท่านั้นได้มีกำลังใจกันแบ่งมาเยอะก็ไม่มีกำลังใจผม
ลองชิมกับน้ำจิ้มบ้าง
ตอนนี้ผมทำนายอนาคตไว้สองแบบนะครับผมมีลุงหยิกเสียตังค์ครับกับคุณเสียชีวิต
ผมว่าลุงหยิกเสียตังค์อ่ะไม่มีนะ เฮ้ยเอ็นเนื้อนี่โคตรดีอ่ะ
มันเอ็นเนื้อเออ
อืม
หนอ
อืม
อิ่มบ่บงไรอนาคต ต้องเป็นอะไรที่กินยากนะตอน challenge เนี่ย
อืม
ผมว่าข้อดีนะคือมันอร่อย
อืม
ที่ดีเลยคืออร่อยกินง่าย นี่ฮะให้ดู คือเหมือนกินไปเยอะมากอะไม่ยุบเลย ทุกคน ผมไม่มีทางมาทำอะไรอย่างนี้อีกคือผมไม่ ต้องบอกแล้วผมไม่ได้แบบ คือไม่ได้ซ้อมแข่งแบบสมัยก่อนแล้วอ่ะคือยังกินจุคือก็ยังกินจุอยู่เหมือนเดิมนะแต่ไม่ได้ไม่ได้แบบซ้อมมาแบบสมัยก่อนอ่ะตอนนี้คือแบบทำให้สำเร็จพอ ให้อย่างน้อยให้ยังรู้ว่าเราก็เคยเป็นนักกินจุ อ่ะบอกเดี๋ยวผมให้
ไม่หมดแล้วครับ
ออกไม่เป็นไร
เอายกไปก่อนไหม
เออออกแล้วมันหมดแล้ว
เกะกะเกะกะ
จะเก็บไปจูเดี๋ยวมันมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกพี่จะแย่เอา
กินหมดนี่ก็ผมเดินกลับรถยังไม่ถูกอ่ะ
กี่นาทีละ
สามสิบแปดนาทีครับ
กูร้อยหมดชั่วโมงอยู่เนี่ย กูจะยอมแพ้ challenge ไปเลย
นี่เป็นโมเดลแบบแฟรนไชส์ที่ผมชอบมากผมขายแฟรนไชส์ผมยังอยากซื้อแล้วผมหาที่ทางได้นะ
สุดยอดเลยอ่ะ หมดจริงอ่ะ
ชิ้น
แต่โป้งจะหมดแล้ว
ชิ้นสุดท้ายแล้วฮะ ไป
ผมยังไม่ไหวอะผมอะ
กราบเลยอ่ะ
ใช้เวลาไปทั้งหมดสี่สิบสี่ห้าสิบเจ็ดครับ
เฮ้ย สี่สิบสี่นาทีอ่ะมาช่วยช่วยผมหน่อย
เราเราไม่ชอบเลย
โอ้
เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณนะพี่
สักสักชิ้นบ้างพี่อันไหนกินง่ายสุดวะ
เหมือนกันแหละกินไปเถอะ มันก็แค่ลูกชิ้นนะมัน
มันทุกอย่างมันคืออยู่ตรงคอแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเลือกนะว่าอันไหนกินง่าย
เป็นกำลังใจที่ดีใช่ไหม
เออลูกชิ้นไม้เดียวเนี่ย
เออลูกชิ้นไม้เดียวเองไปโอ้โหเรื่องง่ายๆเหรอลูกชิ้นไม้เดียว
เหลืองาน
เจอกันไม้ต่อไป
เหลืองาน เหลือแค่ไม้เดียวเอ้ยเหลือแค่ลูกเดียว
ลูกชิ้นลูกสุดท้ายนะครับ
เออทีละครึ่งด้วย เอ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
กินทีละครึ่งก็โดนทีมงานด่า
ปกติกินทีละไม้
เราจะตัดพ้อทำไม เออดีไม่แบ่งครึ่งมันจะตีละ
เนี่ยลูกเส้น เอาช้อนโกยไปสิครับ
เออมันติดน้ำ
อ๋อน้ำก็ไม่อยากกินละ
มึงคิดว่ากูกินไหว คำสุดท้ายนะครับ
คำที่รอคอย
อืม
อืม
สุดยอดไปเลยครับผมสุดยอดไปเลยครับผม
เอาละ
เป็นคอนเทนต์ประจำวันของเราคือมาหลอกเอาเงินลุงหยิกทาเลนง่ายมากเลยครับวันนี้
จริงๆห้าโลถามว่าเยอะไหม แต่ว่าห้าโลที่มันไม่รวมน้ำอ่ะเยอะเยอะไหม
ผมว่าเยอะ ไม่ผมว่าเส้นอ่ะเส้นโลนึงอ่ะมันไปต้มมา
หรือถ้าเขาเรียกว่าอมน้ำ
น้ำหนักมันมันก็กลายมัน
มันขยาย
น้ำหนักมันจะกลายเป็นสองโลอีกผมว่าจานนี้ได้ประมาณหกเจ็ดโลอะฮะปกติแล้วก๋วยเตี๋ยวมันก็มีไม่กี่อย่างอันนี้คือมีทั้งลูกชิ้นทั้งหมูเนื้อเอ็นเนื้อมีทุกอย่างเลยอร่อยเราย้ำย้ำอีกทีนะว่าธงธงหม่าล่านี่คือเป็นโมเดลของร้านอาหารแฟรนไชส์ที่น่าสนใจมากๆนะเพราะว่า
อืม
ทุกอย่าง ยี่สิบเก้า บาทหมด แล้วมีให้เลือกเยอะอย่างเงี้ย
เออ
ขนาดตัวผมเองอะถ้ามีที่ทางผมพูดจริงๆอะผมซื้อไปเปิดแน่นอน ผมจองที่นนท์นะครับพี่
ได้ครับได้เลยครับที่แรกเลยครับ
จอง
ที่แรกที่นนท์นะ
จอง
ครับ
แต่ยังไม่มีเงินนะ
ได้ระดับนี้ไม่มีเงินได้ไง
ครับก็ฝากด้วยนะครับร้านธงธงหม่าล่านะครับนอกจาก challenge แล้วเขายังมีเมนูอาหารที่อร่อยด้วยแล้วก็ราคาถูกด้วยแค่ขีดละยี่สิบเก้าบาทถูกกว่าที่อื่นเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าภูมิใจมากๆนะฮะไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้เหมือนกันนะฮะแต่นั่งใช้เวลานั่งกินไปเรื่อยสี่สิบกว่านาทีอะปกติพวกเราไม่ได้ใช้เวลาในการกินนานขนาดนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับก็ฝากด้วยนะธงธงหม่าล่าแล้ววันนี้ลาไปก่อนครับ